อ่าครับ เอ่อเลื่อยเครื่องนี่คือว่าหลังจากที่เราใช้งานไปสักพักหนึ่งเราก็ต้อง ถอดมาล้างคาบูเรื่อยๆครับเพราะว่า ขี้เลื่อยนี่มันจะเข้าไปอัน ตันในกรองอากาศนี่นะครับอืมเดี๋ยวบอกไทยในหน่อยเนาะ เราต้องมัน ตรวจสอบและล้างคาบูบ่อยๆนะครับเพราะว่ามัน เอ่อเพราะว่าเลื่อยเครื่องหรือว่าเลื่อยยนต์เนี่ยนะคือว่ามันทำงาน คุกคีอยู่กับพวกฝุ่นพวกละอองพวกขี้เลื่อยอะไรประมาณนี้ครับ อืมผมจะถอดมาล้างคาบูก่อน เพราะว่าฟังเสียงเครื่องมันดังตุกตุกตุกตักตุกตักตุกตักทีนะอืม ถอดมาเลยจุ๊บนี่ครับขั้นตอน เอ่อกรองอากาศนี่เราก็ ก็ต้องล้างด้วยนะครับโดยที่เราจะใช้เป็นน้ำมันเบนซิน ฉีดล้างนะครับ อ่าเดี๋ยวแต่ว่าตัวนี้เอาไว้ทีหลังก่อนเดี๋ยวผมจะถอดคาบูก่อน อ่ามา อุปกรณ์ก็จะมีอยู่แค่สองชิ้นนี่เลยหกเหลี่ยมครับ แล้วก็ ไขควงหัวแฉก <laughs> ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดตัวนี้ก่อนนะครับถอด ชุดฝาครอบข้างบนออกครับตัวสีเหลืองๆนี่นะ มันจะมีน็อตอยู่ทั้งหมด ห้าตัวครับ หนึ่งตัว ก็โอ้ยล้ม อืม นี่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับมีสองตัว สามตัวสี่ตัว ตัวนี้ห้าตัวครับทั้งหมดห้าตัว อ่าถอดเลยครับ อ่าครับ ตัวสุดท้ายแล้ว อืม หมุนมาเลย อ่า นี่ครับ น็อตหกเหลี่ยม ทีนี้เราก็ดึงตรง จุกหัวเทียนออกก่อนครับโดยที่เราจะถอดหัวเทียนออกก่อน โดยเราจะใช้เป็นบล็อกถอดหัวเทียนครับ นี่ครับ บล็อกถอดหัวเทียน ชวบอืม อ่าถอดออกมา อ่าครับ ทีนี้เราก็ดึงออกเลยนี่ครับดึงฝาครอบออกมา แบบนี้ครับ อ่าครับต่อไปเราก็เอาขาโช้คออกครับหรือว่าตัวดึงตัวโช้คครับเนี่ย เอาออกมาก่อน อืมครับ ครับ ตัวดึงโช้คครับอ่า จะเห็นได้ว่ามันจะมี เป็นน็อตอยู่ตรงนี้ครับ เอ่อเครื่องบางรุ่นก็จะเป็นน็อตหัวแฉกครับ บางรุ่นก็จะเป็นหกเหลี่ยมนี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับน็อต นี่ครับนี่หนึ่งตัวแล้วก็อยู่ฝั่งนี้อีกหนึ่งตัว มันจะมีทั้งหมดสองตัวครับ โดยที่ผมจะใช้เป็นหกเหลี่ยม หมุนออกมาเลยชึบนี่ ก็แล้วแต่ครับแต่รุ่นเครื่องยนต์แต่รุ่นก็ไม่เหมือนกันครับบางรุ่นเขาก็ใช้เป็นน็อตหัวแฉก โอ้ยกล้องสั่น นี่ครับ นี่ ฝั่งนี้ อ่า <laughs> นี่มีเพื่อนสมาชิกบางท่านบอกว่า พูดภาษากลางภาษาภาษาไทยให้หน่อยครับว่าฟังภาษาอีสานไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยครับว่า ผมก็เลยต้อง <laughs> ทำเป็นคลิปภาษาไทยหน่อยครับคลิปนี้ <laughs> โอ้เงินหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอ๊ะตามหลักภาษาอีสานนี่น่าจะฟังออกเด้เนาะเพราะว่ามันคนอีสานกันหลายเด้ทุกมื้อนี่กรุงเทพนี่ว่ามันอีกครึ่งเมืองพุ่นมั้ง เออครับ เนี่ยนี่ครับพอเราถอด น็อตสองตัวแล้วเราก็ดึงออกมาเลยครับ ครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆเลย จะได้ชัดๆ นะครับ นี่ ถอดมาเลยครับ นี่ครับ วางแล้วก็ มันจะมีสาย สายน้ำมันครับ มีสายน้ำมันอยู่ แล้วก็สายตัวนี้เราก็ดึงออกด้วยครับดึงออกมาเลย นี่ มันจะมีที่เกาะข้างล่างนะครับตรงนี้ครับเขาตรงที่ไอ้คาไอ้ เอ่อตัวคันเร่งอะนะเนี่ย ถอดตัวนี้ออกด้วยครับ เพื่อที่เราจะเอียงเอียงคาบูแบบนี้ อ่า แล้วก็ดึงสาย นี่ออกมานี่ครับ ต่อไปก็เป็นสายน้ำมันนี่คือสายน้ำมันเบนซินที่ ขึ้นมาจากห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องด้านล่าง มาเชื่อมต่อคาบู เราก็ดึงดึงออกมาก่อนครับ ดึงมันโลด นี่มันน้ำมันจะพุ่งจุดจุดจุดแบบนี้ ทีนี้ก็ให้เราเอาน็อตมาอุดไว้ก่อนครับ ก็น็อตหกเหลี่ยมที่เราถอดออกจากฝาครอบเนี่ยครับเนี่ย แล้วก็เสียบเข้าไป เพื่อไม่ให้น้ำมันมันไหลออกมา จังซี่เลย นี่ครับอุดไว้อย่างซี่ นี่ครับเอาละอยู่แล้ว อ่าทีนี้เราก็ปล่อยไว้งี้ก่อน เอาแล้วทีนี้เราก็มาดู เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆก่อนนะครับว่าหน้าตาเป็นไงถอดออกแล้วนี่ครับ ประมาณนี้เลย อืม โอเค อ่าทีนี้เรามาดู คาบูครับตัวที่เราจะเอามาล้างคือตัวนี้ โดยผมจะใช้เป็นน้ำมันเบนซินฉีดล้างก่อนล้างด้านนอกก่อนถึงจะถอด เพื่อให้มันสวยงาม <laughs> สกปรกโพด อ่าที่จริงถอดออกมาแล้วค่อยล้างทีเดียวก็ได้ครับตามหลักอืม อ่าทีนี้ผมก็จะเอา ทีนี้เราก็มาถอดตัวนี้ครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นฝั่งไอ้พวกชุดวาล์ว เราถอดโดยใช้เป็นน็อตหัวแฉกครับ ถอดมาเลย ถอดทำไมก็เพื่อที่เราจะล้างคาบู อู้คือแน่นแท้ แน่นตึ๊บ อ่าออกแล้วออกแล้ว อ่าหมุนออกมาเลย นะครับ หมุนออกมาเลย เดี๋ยวก่อน ชวบออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเรา เอาน้ำมันฉีด ใช้น้ำมันเบนซินฉีดล้างนะครับ เอาแผ่นตัวนี้ออกมาก่อน เอ่อ บางเครื่องนะครับที่ผมเคยถอดสังเกตว่าพอใช้นานๆไปมันจะมี มันจะมีเศษฝุ่นเศษเศษขี้เลื่อยอยู่ตรงตรงรูนี่ครับนี่เต็มเลยครับนี่นี่ นี่นะครับคือสาเหตุที่ว่าทำไมเครื่องถึงกระตุกกระตักกระตุกกระตักน้ำมันมันขึ้นมาแล้วมันมันมีฝุ่นตันตรงนี้ครับมันเอ่อมันไม่สะดวกมันวิ่งไม่สะดวกนะครับเราต้องใช้มันเบนซินฉีดล้างเลยนี่ครับ อ่าฉีดล้างให้เลี่ยมเลยครับ ถ้ามีหัวลมก็ใช้หัวลมเป่านะครับแต่นี่ผมจะใช้ปากเป่าเอา อ่าครับทีนี้เรามาถอดฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เขาเรียก อ่าเป็นฝั่ง ผ้าปั๊มคาบูจะอยู่ฝั่งนี้ครับ ถอดมาเพื่อ ที่เราจะฉีดน้ำมันล้างฝั่งนี้อีกทีหนึ่งครับโดยจะใช้เป็น อ่านี่ครับ อ่าใช้เป็น กุญแจหัวแฉกอืม หรือว่าไขควงหมุนออกมาเลย ชวับนี่ครับนี่คือหน้าตาของผ้าปั๊ม นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าผ้าปั๊มคาบูครับ อ่าทีนี้เราก็เดี๋ยวผมเอาน้ำมันล้างสักหน่อยก่อน มันกินฉีดก่อนเด้อ ครับ ตัวนี้ต้องค่อยๆจับดึงออกมาด้วยครับเดี๋ยวมันจะ มันจะขาดเด้มันบางๆเองนี่ ค่อยดึงมาครับ อ่าครับมาดูกันใกล้ๆเลยนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าผ้าปั๊มคาบู เอ่อส่วนมากผมก็จะไม่ถอดออกนะครับเพราะว่าผมจะล้างข้างนอกเลย แต่ถ้าฝุ่นมันฝุ่นมันเยอะเราก็ต้องถอดออกมาครับเพื่อที่จะใช้มันฉีดด้านในครับ ค่อยๆแงะออกมาได้ครับเดี๋ยวมันจะขาดนี่ครับ ดึงมาครับ นี่อ่ะ นี่ครับด้านในจะเป็นแบบนี้ครับ นี่หน้าตาของมัน เราก็ใช้มันเป็นซีนฉีดเลยครับ อ่าครับดูกันชัดๆเลยนี่นะ เดี๋ยวเราจะถอดชุดนี้ออกมาล้างนะครับเพื่อที่จะใช้ อ่าใช้ลมเป่าแล้วน้ำมันเบนซินฉีดครับมันจะเป็นไอ้นี่น็อตหัวแฉกอยู่ตรงนี้ครับ ถอดมาเลยครับ แต่ส่วนมากบางทีผมก็ไม่ไม่ค่อยถอดครับไอ้ตรงนี้ เออเนียนเถอะว่า เดี๋ยวก่อนค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน น่ะน่ะน่ะ อ่า มันค่อนข้างจะเล็กมากครับตรงนี้ ต้องระวังครับมันจะมีสปริงดีดขึ้นมา นี่ นี่ครับ เอาสปริงออกมานี่สปริง นี่ครับ สปริง แล้วก็ แล้วก็เข็มนี่ครับมันจะมี เข็มไอ้ ตรงรูรอยเข็มน้ำมันเนี่ยครับตรงนี้ ออกมาเลยครับ นี่ ข้อใส่มือเลยนี่ครับ <laughs> วางไว้ก่อน อ่าทีนี้ใช้น้ำมันเบนซินฉีดเข้าไป จูดล้างทีต้องล้างให้หมดทุกซอกทุกมุม ฉีดให้ทั่วเลยครับถ้ามี หัวลมเป่าก็ใช้หัวลมเป่านะครับแต่ผมจะใช้ปากเป่า อ่ามาครับทีนี้ก็มาประกอบกันครับ เดี๋ยวผมจะเอาสปริงตัวเล็กๆนี่ใส่เข้าไปรูตรงนี้ก่อนครับ นี่ตรงนี้ครับ นี่ครับมันอยู่ลักษณะนี้ครับ ต่อไปเราก็ เข็มครับเข็ม นี่เข็มนี่ครับ ใส่ไปรูนี่ มันจะเป็นลักษณะนี้ครับให้เราใส่ไปทั้งยวงอย่างนี้เลยนะครับนี่ อ่าทีนี้ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปในรูนี้ครับ อ่าครับ <laughs> ทีนี้ก็เอาน็อตใส่ แล้วก็หมุนเข้าไป เออมันค่อนข้างจะเข้าลำบากนะครับตรงนี้มันเล็กเล็กมากๆเล็กอีหลีอีหลอ นะครับ นะครับเข้าเรียบร้อยแล้วครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ เอ่อไอตัวนี้มันจะดีดได้นะครับมันจะขยับได้นะครับตัวนี้ นี่มันจะทำงาน มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ดึงดังดึงดังดึงดัง นี่ โอเค อ่า ครับทีนี้เราก็มาดูภาพปั๊มคาบูกันนะครับ เรามาตรวจสอบดูว่ามัน เอ่อยังใช้งานได้ต่อไปหรือเปล่า เราจับดูมันจะนิ่มๆนะครับถ้ามันแข็ง ถ้ามันแข็งหรือว่ามันบวมเกินหรือว่ามันหย่อนเกินเราก็ให้เราเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็ยังถือว่ายังอืมใช้งานได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับผมก็จะใช้ตัวเดิม อ่าโดยที่เราจะเอา อ่าตัวนี้ใส่ลงไปเลยครับ ให้สังเกตดูรูนะครับมันจะมีรูอยู่นี่ครับนี่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ใส่ไปเลย นี่ครับปั๊บนี่เห็นไหม มันก็จะ ออกมาประมาณนี้ ครับ ทีนี้ก็เอา ฝาตัวนี้ใส่เข้าไปเนี่ย ปั๊บนี่ครับ แบบนี้ครับ ใช้น็อต หัวแฉก หมุนเข้าไป นี่เลย ใช้ไขควงหัวแฉกหมุนเข้าไป เอาพอตึงมือนะครับเดี๋ยว หมุนเยอะเกินเดี๋ยวเกลียวมันจะหวาน โอเค อ่าเรียบร้อยครับฝั่งผ้าปั๊มเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาฝั่งนี้กันครับฟับนี่ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จะใช้ ตัวนี้ใส่เข้าไปครับ อืม เออลืมไป <laughs> ตัวนี้ยังไม่ได้ล้างเลยครับนี่เดี๋ยวผมต้องล้างตัวนี้ก่อน อ่าครับเดี๋ยวล้างตัวนี้ก่อนครับ น้ำมันฉีดล้างก่อน เอาให้เลี่ยมนะครับ เนี่ยตรงรูเนี่ย ฉีดเขารูนี่ไปแล้วก็ใช้ปากเป่าเหมือนเดิม เอ่อเราประกอบตัวนี้ก่อนก็ได้ครับเอาตัวนี้ใส่กับชุดนี้ก่อนครับ มันจะมีทางของมันอยู่ให้สังเกตดูดีๆนะครับ อย่าใส่ผิดทางเด้อ นี่ครับ สังเกตไม่ยากครับสังเกตตรงตรงนี้ครับมันจะเป็นเดือยอยู่ครับเดือยนี่แหลมๆนี่ครับ ใส่มันตรงกัน ปั๊บนี่เลยครับอืมมันจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราก็ เอาไปใส่ตรงคาบูตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่ไปเลยครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่า ทีนี้เราก็ใช้น็อตหัวแฉกนี่ครับ ใส่ไปรูนี้เลยครับ อ่า นั่น ตามด้วยไขควงหัวแฉกขันเข้าไป เอ่อไม่ยากครับวิธีล้างคาบู ง่ายๆ เอาให้ตึงมือเลยครับ เรียบร้อยก็มีแค่นี้เองครับวิธีล้างคาบูอืมแค่นี้ก็ สะอาดหมดจด อืม ทีนี้ก็ประกอบ อ่าครับทีนี้เราก็มาทำการการใส่คาบูลงไปครับ อ่า เกาะตรงคันเร่งก่อนนะครับ สวมลงไปเลย คือ นี่ครับ ใส่ชุดนี้เข้าไปครับ หรือจะหรือว่าจะใส่สายน้ำมันก่อนก็ได้ครับอืมแล้วแต่สะดวก แล้วแต่เทคนิคของแต่ละบุคคลเด้อชึบนี่ที่เราอุดสายน้ำมันไว้ เสียบเข้าไปก่อน นี่ครับ เสียบเข้าไปเลยครับ นี่ครับ สายมันไปแล้วก็เอาสายตัวนี้ใส่ด้วยครับ นี่อ่า อ่าทีนี้เราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปครับ อืม ผมจะร้อยน็อตไว้ไว้เลยครับแบบนี้เลยครับเสียบเข้าไป เมื่อใส่เข้าไปแล้วเราก็ใช้น็อตหกเหลี่ยม หมุนเข้าไปเลยครับ เอาแค่ตึงมือเด้อพี่น้องเด้อหมุนแน่นเดี๋ยวเขียวหวาน <laughs> เออ อ่าโอเค แน่นตึ๊บ สายน้ำมันก็ใส่แล้วเดี๋ยวตรวจสอบดูก่อนก็เหลือ เอ่อใส่หมดแล้วครับ ชุดขาคันเร่งก็ใส่แล้วก็เหลือแค่ชุดอ่าชุดไอ้โช้คครับทีนี้เราผมก็จะใส่โช้ค อ่านี่ครับ เกาะไปเลยครับ มันจะมีรูอยู่ครับ ปั๊บโอ้ย <laughs> เกาะมาถึงคู่ นี่อ่าโอเค วางไปนี่ ปั๊บนี่มันจะอยู่อยู่ลักษณะนี้ครับ อ่านี่เราก็เอาชุดหัวเทียนเข้ามา ทีนี้เราก็ใส่ฝาครอบลงไปโลด นี่ครับ ใส่เข้าไปเลย นี่ ใส่น็อตลงไป น็อตทั้งหมดห้าตัว อ่า ทีนี้เราก็ใส่หัวเทียนเข้าไปครับ ใส่เข้าไปโลด อ่า อ่าโอเค อ่า ใส่กรองเข้าไป อ่าเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องดูครับ เปิดสวิตช์ เอ่อเราต้องโชว์ก่อนครับเพราะว่าเราล้างคาบูใหม่ๆคือว่าตอนนี้น้ำมันไม่มีในคาบูเลยเราต้องดึงโช้คช่วยครับตัวนี้ เพื่อให้น้ำมันมันเข้าคาบูก่อนมาลองกันดู โอเค อ่าเดี๋ยวต้อง ตั้งตัวนี้ช่วยหน่อยครับ มาติดบ่มาที่นี่ โมติดบ่เดี๋ยวเถอะ อืม อ่าพอครับ <laughs> ไม่กล้าเร่งเสียงดังครับเพราะว่าทางวัดเขามีงานครับ เดี๋ยวเสียงดัง อ่าพอดีว่าผมไปทำคลิปอยู่ข้างๆวัดนะครับ โอเคเรียบร้อย อ่าครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการล้างคาบูเลื่อยยนต์ขนาดเล็กนะครับ อ่านี่นะครับที่ว่า ทำไมผมถึงทำคลิปวิดีโอยาวครับเพราะว่ามันมันจะต้องอธิบายให้ละเอียดหน่อยครับ ถ้าทำสั้นๆมันก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ครับทีนี้พอดู พอมีคนเข้ามาดูก็จะสับสนและก็จะไม่เข้าใจครับนี่คือเหตุผลที่ผมต้องทำคลิปวิดีโอให้มันยาวแล้วก็ต้องละเอียด ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านคงจะพอทำได้นะครับสำหรับวิธีล้างคาบูง่ายดีพี่น้องไม่ยาก <laughs> นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสวัสดีครับ